ประชาชนขอเชิญพี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามสิทธิเสรีภาพของทุกคนเข้าคูหากาคนที่ท่านรักกาพรรคที่ท่านชอบถ้าให้รอบคอบอาคนอาพรรคหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านจะเป็นตัวชี้นำประชาธิปไตยสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยอาทิตย์ที่3
คนหนึ่งคนต่อหนึ่งชีวิต มีสิทธิ์บนโลกเดียวกัน
โนจาก
คนหลายคนรวมสู่ความฝันตะวันที่สดใส
เมืองใหญ่เมืองนี้ มีเสรีประชาธิปไตย
เสียงจากศูนย์ข่าวภาคตะวัน
หนึ่งชีวิตคือหนึ่งหัวใจชวนคนไทยให้ไปเลือกตั้ง
3 กรกฎาชี้ขาดตัดสินสังคม ด้วยความนิยม สังคมประชาธิปไตย
3 กรกฎา เธอไปเลือกตั้งกันไหม ทางออกเมืองไทย นี่คือทางออกสังคม
เธอและฉั
ครับทำหางลากอีกคันนะครับนะฮะเนื่องจากเพื่อนๆไปช่วยกันรณรงค์โหวตเยสเยอะนะครับเลยทำคันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคัน
ร่วมกัน ฟันฝ่า ทางศรัทธา ประชาธิปไตย
เยส
เธอ และฉัน ร่วมกัน
เพื่อนๆที่ว่างเว้นขอเชิญนะครับ
ก้าวไป
เราไปร่วมรณรงค์โหวตเยสกัน กับสำนักข่าวประชาชนคนพัทยา .com FM 89.00 MHz นะครับเราจะออกทุกเย็นนะครับ 3 โมงเย็นนะครับใครมีความประสงค์ที่จะไปร่วมก็เปิดวิทยุ FM 89 นะครับแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาในรายการนะครับเรา จะไปรับท่านแล้วก็ออกไปรณรงค์โหวตเยสกัน
ชวนพี่ชวนน้องให้ไปลงคะแนน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงไปเพื่อเลือกตัวแทน มุ่งสู่หนทางความเป็นจริง แม้มันจะยากเหลือแสนไปเลือกผู้แทน แบบประชาธิปไตย